การเมืองไทยเนี่ย ผมดูอยู่อย่างเดียวเลยนะพี่ ดูสัญชาตญาณ
สัญชาตญาณ
สัญชาตญาณ ทุกคนมันสัญชาตญาณดิบทั้งนั้น พี่ผมอยู่ที่ไหนมา ผมมาจากอาบอบนวด ผู้หญิงนี่หลังชนฝาแล้วก็ถึงจะมาทำงาน
อืม
ถูกไหมก็สัญชาตญาณเขาต้องอยู่รอดเขาอะ ถูกไหมเขาก็อยากได้อยากมี แต่เพียงแต่ว่านักการเมืองเนี่ยมันเหี้ยกว่าอันนั้นเขาอยากได้อยากมีไอ้นี่มันแม่งจะเอาหมดเลย
ถูกต้อง เอาทุกอย่าง
<laughs> จะเอาทุกอย่างเลยคือ
คือกินรวบไง
นี่ไงมึงได้แล้วจะเอาอีกจะเอาอีกจะเอาทั้งอำนาจจะเอาทั้งเงินจะเอาทุกอย่างต่อไปคือพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยคือคู่แข่งกัน
อืมอืมอืม คู่แข่งกัน
แล้วก็จะใช้เงินอย่างมหาศาลในการเลือกตั้งครั้งหน้า
เอาแล้วคุณเอาพรรคประชาชนไปทิ้งไว้ที่ไหน
แล้วพรรคประชาชนมันได้อยู่แล้วพรรคประชาชนมันได้ในเขตในเมืองอยู่แล้วอย่างกรุงเทพเนี้ยมันก็นอนมาแต่ว่ามันไม่จ่ายตังค์นี่มันถึงไอ้พวกท้องถิ่นถึงไม่ได้เลยไง <laughs> ก็ท้องถิ่นมันจ่ายหมด
อืม
แล้วว่าท้องถิ่นจ่ายหนักด้วยภาคใต้ยังจ่ายเลย
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ใต้ประชาธิปัตย์ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์
อืมคุณว่าอยู่ในพิพิธภัณฑ์เหรอ
อยู่ในพิพิธภัณฑ์
มันไม่ได้กลายเป็นของตกยุคตกสมัยไปเลย
ก็นี่ไงพิพิธภัณฑ์ไงสตาฟไปเลย
พิพิธภัณฑ์เหรอสตาฟ
<laughs> อยู่ไว้เลยเนี่ยมันของโบราณมาก
เป็นสัตว์ทางการเมืองที่ถูกสตาฟเอาไว้
ใช่ สตาฟไว้ในพิพิธภัณฑ์ไงไว้ก็ดูว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นอย่างนี้